สวัสดีค่ะ พบกับ Farmer Kid Thailand ค่ะ Farmer Kid Thailand เป็นช่องของเด็กตัวน้อยๆสองคนที่ชอบทำไร่ทำนา ชอบในธรรมชาติ รักในสิ่งแวดล้อม รักต้นไม้ทุกต้นที่พวกเธอปลูก ขอแนะนำตัวนะคะ พี่ปูญ่ากับน้องปันปันค่ะ วันนี้พวกเธอมาปลูกมันญี่ปุ่นกัน คอยดูนะคะ เธอจะปลูกเป็นไหม ไปดูกันเลย
ทำอะไรคะ
ฮะ
ทำอะไรคะ
ปลูกมัน
เก่งมาก อ่ะปลูกปลูก คนงามปลูก ให้งามๆนะ
อ่าแม่อันนี้ทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ ปลูกเลย ม้วนไปเลยลูก
ม้วน
ม้วนลงเลย ไม่ม้วนก็เอายาวๆนะ นอนยาวๆ นั่นแหละ โอเค เก่งมาก แล้วแม่จะคอยดูว่าผลผลิตมันจะเยอะไหม แปลงนี้ พอไหม
ฮะ
น่าจะพอไหม
พอ
ไม่พอเดี๋ยวแม่ไปตัดให้ก็จะเปิดเทอมได้ขายมันแน่ๆ ได้ขุดมันไปขายก่อนเปิดเทอมแน่นอน นี่แหละรายได้ของหนู
ไม่พอแม่
นี่ไงนี่ ถ้าไม่พอเดี๋ยวแม่ไปตัดให้อีก โอเคนะ
นั่นไง พี่ปูญ่าปลูกมันเป็นด้วย คอยดูผลงานของหนูในคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะออกมาใหญ่โตแค่ไหน อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูใน Farmer Kid Thailand ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ